สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเที่ยววัดไผ่เหลืองกัน อยู่ในจังหวัดนนทบุรีนะ ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูรอบๆก่อน วัดไผ่เหลืองก็จะมีหลวงพ่อสิงห์ มีพญายม หลวงปู่ อุตตมะ อันนี้ท้าวเวสสุวรรณ นี่ทางจะเข้าไปสักการะบูชา การสักการะบูชาหลวงพ่อสิงห์เราก็จุดธูปสิบหกดอกบอกท่านเราตั้งจิตนิ่งๆ อธิษฐานบอกได้เลย ทุกคนสามารถตั้งจิตอธิษฐานบอกหลวงพ่อสิงห์ในเรื่องที่เราปรารถนาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะจุดธูปขอพร อันนี้หลวงพ่อทอง อยู่บริเวณเดียวกัน แล้วก็จุดธูปปกติแค่สามดอก อันนี้ทำบุญนักษัตรตามปีเกิดแล้วแต่ศรัทธา โดยรอบๆบริเวณหน้ากุฏิหลวงพ่อสิงห์ที่บรรจุร่างหลวงพ่อสิงห์อยู่ข้างใน นี่คือหลวงปู่ฤาษี เราก็จุดธูปสิบเอ็ดดอกตามที่เขาบอก อธิษฐานขอพรได้เลยค่ะ ของไหว้เราเห็นเจ้าหน้าที่เอาเผือกต้มมาถวาย ด้านซ้ายมือเราก็จะเป็นท่านท้าวพญายมราช เห็นมีของไหว้เป็นไข่หลายอย่างอยู่ ซึ่งก็มีไข่ต้ม ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้า ไข่นกกระทาต้ม และไข่หวานอย่างละสิบเอ็ดฟอง คือไข่ทั้งหมดห้าชนิด ทุกคนสามารถตั้งจิตอธิษฐานขอพรท่านท้าวพญายมราชได้เลยนะ นี่คือท้าวเวสสุวรรณที่อยู่ตรงศาลาทางเข้า และมีรูปหล่อสมเด็จพระพุทธจารย์โตอยู่ข้างๆ วัดนี้พอเข้ามาแล้วเป็นวัดอีกหนึ่งวัดที่รู้สึกว่าร่มเย็น สามารถขอพรได้ตามสะดวกเราเลย สบายใจด้วย อันนี้คือบึงน้ำที่อยู่ด้านข้างของศาลา สามารถให้อาหารปลาได้ด้วย ศาลาวัดที่อยู่ด้านหน้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายให้เรากราบสักการะบูชาได้ เราก็ยังไม่ได้ให้อาหารปลา ว่าจะไปให้ตรงวังมัจฉา ที่อยู่อีกด้านขวามือของวัด นี่เป็นบริเวณลานวัด เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์ข้างหน้า ดูบริเวณโดยรอบก่อน นี่คือเจ้าแม่เรือมาศ มีวิธีบูชาอยู่ข้างหน้า เจ้าแม่เรือมาศท่านยืนอยู่ข้างเรือลำใหญ่ สำหรับคนที่ชอบขอหวยน่าจะมาขอเลขเด็ดได้ ส่วนบริเวณด้านในเราเห็นเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็พระพุทธรูปตามวันเกิด ที่สำคัญคือเราเห็น พระราหูและท่านองค์จตุคามรามเทพ เราเดินเข้ามาดูเจ้าแม่กวนอิมหยกขาวก่อน ซึ่งสวยมาก เราเดินมากราบขอพรองค์พ่อจตุคามรามเทพและพระราหู ซึ่งวันนี้เราเคยมานานแล้ว แล้วก็ไม่ได้มาหลายปีมาก สวยมาก คนสามารถเข้ามาดูได้เลย เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆก่อน มีพระแม่คงคาด้วย เราก็เพิ่งเคยเห็น พระราหูสวย ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันได้เลย มีองค์จตุคามรามเทพอยู่ด้านบน ท่านประดิษฐานอยู่ตรงพญางูอีกทีหนึ่ง พญานาคดีกว่า เราเดินอ้อมมาด้านหน้ามันจะได้เราจะได้เห็นกันชัดๆ ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานขอพรได้เลย ตรงนี้เราจุดเราก็ไม่ได้จุดธูปขอพรเรายืนขอพรเฉยๆ ส่วนไปตรงเจ้าแม่กวนอิมเราจะไปจุดธูปขอพร ก็เราสามารถเอาเงินทำบุญตามตู้ที่อยู่ตรงนั้นได้เลยเจ้าแม่กวนอิม ตรงนี้เราจุดธูปสามดอก กับห้าดอกแล้วแต่สะดวก เจ้าแม่กวนอิมสวยมาก ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานขอพรได้เลยนะ เราก็ยังมาเดินมาดู ท่านพ่อจตุคามรามเทพและพระราหู พระราหูท่านช่วยขจัดปัดเป่าทุกโศกเล่าภัย ท่านพ่อจตุคามรามเทพบันดาลทรัพย์ทุกคนสามารถตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าองค์พ่อจตุคามรามเทพได้เลยนะ เอาล่ะ เรามาอีกโบสถ์หนึ่งซึ่งอยู่ข้างๆกันเรากราบขอพรพระจักรพรรดิและพระต่างๆที่อยู่เบื้องหน้าก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในโบสถ์เราเข้ามาเดินดูในโบสถ์สวยมาก โชคดีที่พระหลวงพี่ท่านอนุญาตให้เข้ามาถ่ายในโบสถ์ได้ตามสบายเลย สวยจริงๆ คือฝาผนังโบสถ์สวยจริงๆอ่ะ สวยมากเราอธิษฐานขอพรพระก่อน ทุกคนสามารถอธิษฐานขอพรหลวงพ่อที่อยู่ด้านหน้าได้เลย นี่คือหลวงพ่อแสนล้านอันศักดิ์สิทธิ์ คือสวยจริงๆ ในโบสถ์นี้อ่ะ หลวงพ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสวยมาก ฝาผนังสวยมาก ตอนนี้ก็ท้ายคลิปแหละ แบตเราก็จะหมด เราจะเข้าไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่อีกโบสถ์หนึ่ง ซึ่งตรงกลางก็จะเป็นพระพุทธชินราช ซ้ายมือเป็นเจ้าแม่กวนอิม ส่วนขวามือเป็นพระพรหม ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะทุกคน โอกาสหน้าเราจะทำคลิปดีๆมาให้กันดูอีก ส่วนมากเราชอบไหว้พระ ถ้าคลิปลงเราน่าจะเป็นคลิปไปไหว้พระแบบนี้แหละ ทำบุญ โทรศัพท์เราแบตใกล้หมดเต็มทีละ ไม่แน่ใจว่าจะบันทึกภาพได้นานแค่ไหนนะ ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันได้เลย พระพุทธชาพระพุทธชินราช พระพรหม แล้วก็เจ้าแม่กวนอิม ไปก่อนนะทุกคน สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ